ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5917 หลังออกจากวิลล่าในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ เย่เฉินรีบเดินทางกลับไปทอมสันลิเวียล่าทันที วางแผนกลับไปจัดกระเป๋าเตรียมออกเดินทาง จากนั้นบอกเสี่ยวฉางคุณและมาหลันพ่อตาแม่ยายของเขาว่า เขาจะต้องออกเดินทางอย่างเร่งด่วนไปให้คำปรึกษาด้านฮวงจุ้ยกับลูกค้าคนหนึ่งในคืนนี้ ทั้งคู่รู้ว่าเย่เฉินต้องวิ่งวุ่นรับงานอยู่ตลอดเวลา พวกเขาคุ้นเคยกับสิ่งนี้ จึงไม่รู้สึกแปลกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้จากเย่เฉิน แต่กลับมีสิ่งที่เย่เฉินคิดไม่ถึงคือ แม่ยายของเขามาหลันให้ความใส่ใจเป็นห่วงเขาเป็นพิเศษ พูดด้วยสีหน้าเป็นทุกข์ ลูกเขยที่ดี คุณวิ่งวุ่นตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำติดต่อกันมาหลายวัน หากเหน็ดเหนื่อยจนไม่สบายไปจะเป็นเช่นไร เมื่อจู่ๆได้รับความเอื้ออาทรจากแม่ยาย เย่เฉินก็รู้สึกว่าเรื่องนี้หายากมาก จึงยิ้มตอบพูดว่า แม่คุณไม่ต้องเป็นกังวล แม้ว่าฉันจะต้องทำงานวิ่งวุ่นตลอดทั้งวัน แต่จริงๆแล้วฉันไม่เหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย เสี่ยวฉางคุณมองไปที่มาหลัน ส่งเสียงเห่อๆพูดว่า คุณจะไปรู้อะไร ลูกเขยที่ดีตอนนี้เป็นประมาจารย์ฮวงจุ้ยผู้ยิ่งใหญ่ อย่ามองว่าเขาต้องวิ่งตลอดออกไปทุกวี่วัน คนที่จ้างเขาเป็นเจ้านายใหญ่โต ไม่ก็ดาราใหญ่ซุปเปอร์สตาร์ คนเหล่านี้ให้ความเคารพประมาจารย์ฮวงจุ้ยมากกว่าพ่อของตัวเอง พวกเขาเป็นห่วงดูแลเรื่องอาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย และการเดินทางของลูกเขยที่ดี ไม่มีวันปล่อยให้ลูกเขยที่ดีต้องลำบากแม้แต่น้อย ในสมัยโบราณไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน ยังต้องเตรียมเกี้ยว8คนหามมาเพื่อรับลูกเขยที่ดีถึงที่ มาหลันพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างคอรุ่นคิด จากนั้นมองตรงไปที่เย่เฉิน พูดด้วยรอยยิ้ม นี่จึงเป็นลูกเขยที่ดีของฉัน แม้แต่คนร่ำรวยยังต้องนำเงินมาให้ลูกเขยของฉัน หลังจากพูดจบ เธอกรอกตาพูดกับเขาด้วยรอยยิ้ม ลูกเขยที่ดี แม่ขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวได้ไหม ทันทีที่เย่เฉินเห็นลักษณะท่าทางเช่นนี้ของมาหลัน ก็รู้ว่าต้องขออะไรบางอย่างจากเขา ไม่น่าแปลกใจที่วันนี้เธอเป็นฝ่ายเริ่มเอ่ยปากถามเขาด้วยความเป็นห่วง เขาจึงถามเธอว่า แม่ คุณมีอะไรก็ให้พูดออกมา มาหลันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นพูดว่า ช่วงนี้รู้สึกว่าเงินของแม่ตึงนิดหน่อย ครั้งนี้คุณต้องออกเดินทางไกลไม่อยู่หลายวัน แม่กลัวว่าเงินในมือมีไม่พอ อยากจะรบกวนคุณและชูรัน แม่หมายความว่า ก่อนคุณไปทิ้งเงินไว้ให้แม่อีกสักหน่อยจะได้ไหม เสี่ยวฉางคุณกรอกตามองมาหลัน พูดอย่างเหยียดหยาม มาหลัน ฉันรู้แต่แรกว่าคุณเป็นพังพรมาอวยพรปีใหม่ให้ไก่ ไม่มีเจตนาดี ที่แท้คุณอยากจะขอเงินจากเย่เฉิน มาหลันแสดงท่าทางเหมือนถูกเหยียบหาง ต้องกล่าวสาปแช่งออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว เสี่ยวฉางคุณ ฉันแค่ต้องการขอเงินสักเล็กน้อยจากลูกเขยที่ดีของฉัน นี่เกี่ยวอะไรกับคุณ หนักหัวคุณมากนักหรือ เอาแต่ส่งเสียงห่าวออกมาไม่หยุดปาก เสี่ยวฉางคุณพูดด้วยความโมโห คุณมีมือมีเท้า แต่กลับอยู่เฉยไม่ทำมาหากิน ดูฉันสิ ตอนนี้อยู่สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร เงินเดือนของฉันบวกเงินอุดหนุนอย่างน้อยยังได้หมื่นหรือ20,000 มาหลันสบถด่าออกมาเสียงดัง แม่งเอ้ย ยังมีหน้าพูดว่าอยู่สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร หากไม่ใช่เป็นเพราะลูกเขยที่ดีช่วยไว้ คุณคงถูกไล่ออกไปนานแล้ว พายลม สีหน้าเสี่ยวฉางคุณเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความอับอาย ต้องการโต้กลับเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเขา บทที่ 5918 เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนจะพ่นคำพูดใส่กันอีกครั้ง เย่เฉินรีบเข้ามาขัดจังหวะ พ่อ แม่ เลิกทะเลาะกันเสียที เมื่อฉันออกไปข้างนอกก็เหลือพวกคุณสองคนอยู่ที่บ้าน หากพวกคุณทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งวัน ฉันอยู่ข้างนอกจะรู้สึกไม่สบายใจ มาหลันแค่นเสียงคำหนึ่ง พูดว่า ฉันไม่สนใจเขา เว้นแต่เขาจะสร้างปัญหา เย่เฉินพยักหน้า เขารู้จักนิสัยของมาหลันอย่างดี มีเงินสร้างปัญหา ไม่มีเงินก็สร้างปัญหา เพียงแต่ถ้าตนเองให้เงินแก่เธอ เวลาเธอสร้างปัญหาก็จะไม่มาสุมใส่หัวของตนเอง ดังนั้นเขาใช้เงินเพียงเล็กน้อยก็สามารถซื้อความสบายใจ จึงเอ่ยปากพูดว่า แม่ เงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ รออีกสักครู่ฉันจะโอนเงิน1 ล้านไปยังบัญชีบัตรของคุณ ต่อจากนี้คุณอยากจะใช้อะไรก็สามารถใช้จ่ายตามที่คุณต้องการ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ ดวงตาทั้งสองของมาหลันก็เบิกกว้างขึ้นมาทันที เธอรู้สึกตื่นเต้นมากจนริมฝีปากสั่น เอ่ยปากถามเขาด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ลูกเขยที่ดี ที่คุณพูดจริงใช่ไหม คุณจะโอนเงินให้แม่1 ล้าน แน่นอนว่าเป็นเรื่องจริง เย่เฉินพยักหน้า แต่พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ฉันมีเพียงคำขอเดียวเท่านั้น คุณอย่าทะเลาะกับพ่อ ในช่วงหลายวันที่ฉันไม่อยู่ มาหลันตบหน้าอกอย่างไม่ลังเล พูดอย่างหนักแน่นว่า ลูกเขยที่ดีวางใจได้ ฉันจะไม่มีวันทะเลาะกับเขา ถ้าคุณให้เงินแม่1 ล้านจริง แม่จะไม่อยู่บ้านยกเว้นตอนนอน หากเขาต้องการทะเลาะกับฉัน ฉันก็ไม่ให้โอกาสเขา เมื่อเสี่ยวฉางคุณได้ยินเย่เฉินว่าจะให้เงิน1 ล้านแก่มาหลัน เขาทั้งอิจฉาทั้งริษยา แม้ว่าเขาจะมีรายได้จากสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร แต่รายได้เพียงเล็กน้อยนั้นไม่เพียงพอสำหรับเขา ตัวเขาเป็นถึงรองประธานบริหาร เมื่ออยู่ในสมาคมก็ต้องมีการต้อนรับขับสู้บ้าง อีกทั้งการขับรถคันลิแนนทำให้ค่าน้ำมันสูงกว่ารถธรรมดามาก ค่าน้ำมันเดือนละหลายพัน ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนใช้เดือนชนเดือนแทบไม่มีเหลือ แต่เสี่ยวฉางคุณหน้าไม่ด้านเท่ากับมาหลัน เขามักจะรู้สึกเสมอว่า เขาสามารถเป็นรองประธานของสมาคมนี้ได้เป็นเพราะเย่เฉิน เขาสามารถขับคันลิแนนได้ยิ่งต้องขอบคุณเย่เฉิน ที่สำคัญเขาอาศัยอยู่ในวิลล่าระดับ first class ในทอมสันลิเวียร่านี้ได้ ก็เป็นความสามารถของเย่เฉิน ดังนั้นเขาจึงรู้สึกอับอายที่จะขอเงินจากเย่เฉิน แต่ตอนนี้เมื่อเห็นว่ามาหลันกำลังจะได้เงิน1 ล้านด้วยการเอ่ยปากขอเพียงคำเดียว เขาจะไม่รู้สึกหดหู่ได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงเริ่มคิดแผนการอยู่ในใจ เขาควรจะทำหน้าด้านร้องให้พูดถึงความยากจนของตนเองต่อเย่เฉินหรือไม่ ดูว่าเย่เฉินจะเห็นใจเขาหรือไม่ แต่เมื่อคิดว่าเขาเพิ่มต่อว่ามาหลันเสียหายหาย หากขอเงินจากเย่เฉินทันทีเขาก็รู้สึกอับอายอยู่บ้าง เย่เฉินไม่ยืดยาดเสียเวลา โอนเงิน1 ล้านให้กับมาหลันผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แม้ว่าในอดีตเขาจะไม่พอใจมาหลันอย่างมาก แต่ทัศนคติในปัจจุบันของเขาที่มีต่อมาหลันคือ หากเธอไม่ทำตัวก่อปัญหา เขาจะสุภาพต่อเธอ เขาไม่รู้สึกเสียดายหากให้เงินจำนวนเล็กน้อยแก่เธอ ในไม่ช้า มาหลันได้รับข้อความจากธนาคารบนโทรศัพท์มือถือของเธอ ส่งข้อความเตือนเธอว่ามีเงินเข้าบัญชี1 ล้าน เธอรู้สึกตื่นเต้นจนไม่อาจระงับใจได้ พูดกับเย่เฉินอย่างประจบประแจง โอ้ ลูกเขยที่ดีของฉัน แม่ได้รับเงินแล้ว ขอบคุณมากลูกเขยที่ดีของฉัน เย่เฉินยิ้มเบาๆเตือนว่า แม่ คุณต้องไม่ลืมสิ่งที่คุณสัญญากับฉัน ต่อไปอย่าหาเรื่องชวนทะเลาะกับพ่ออีกมาหลันยกมือขวาขึ้นทันที กล่าวสาบาน ลูกเขยที่ดีวางใจได้ หากฉันทะเลาะกับเขาเมื่อคุณไม่อยู่ ฉันมาหลัน จะถือว่าเขาเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดฉัน เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่า ดี แม่คุณมีเรื่องอะไรก็ไปทำ ฉันต้องไปจัดกระเป๋า มาหลันพูดอย่างรวดเร็ว อายา ลูกเขยที่ดี คุณจะจัดกระเป๋าอย่างไรให้บอกแม่มา แม่จะช่วยจัดให้ คุณนั่งเฉยๆก็พอเย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ไม่จำเป็นแม่ ใช้ปากสั่งไม่สู้ทำเอง อีกทั้งมีของหลายอย่างคุณไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหน ฉันทำเองได้ หลังจากพูดจบ เย่เฉินกำลังหันหลังกลับขึ้นไปชั้นบน เสี่ยวฉางคุณที่อดกลั้นอยู่นาน เมื่อเห็นว่าเย่เฉินกำลังจะจากไป เขาไม่สามารถสงบจิตใจได้อีกต่อไป ตะโกนออกมาโดยไม่รู้ตัว อายา ลูกเขยที่ดี อย่าเพิ่งรีบจากไปเย่เฉินหันกลับมา ถามเขาว่า พ่อ คุณมีเรื่องอะไรหรือ เสี่ยวฉางคุณแอบชำเลืองมองมาหลันที่อยู่ด้านข้างจากหางตา จากนั้นมองเย่เฉิน ราวกับเห็นผลทออายุวัฒนะแต่ไม่อาจลิ้มรสได้ เปรียบเหมือนจูป้าเจียน้ำลายไหล ปรารถนาผลท้อที่อยู่ในมือซุนอูคง เย่เฉินสามารถบอกได้ทันทีว่ามีสิ่งผิดปกติกับเซียวฉางคุน เมื่อคิดว่าเขาเพิ่งโอนเงิน1 ล้านให้มาหลัน เขารู้อยู่ภายในใจว่าเซียวฉางคุนคิดแผนอะไรไว้ มาหลันก็ไม่โง่เช่นกัน เพียงแค่เซียวฉางคุนเหลือบมองเธอด้วยท่าทางเจ้าเล่ห์ เธอก็เดาได้ว่าเซียวฉางคุนกำลังวางแผนอะไร พูดอย่างรวดเร็ว ฉันบอกคุณก่อนนะเซียวฉางคุน คุณอย่ามาขอเงินจากลูกเขยที่ดีของฉัน คนที่มีเกียรติอย่างรองประธานสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร จะมาขอเงินลูกเขยของตนเองได้อย่างไร